จำไว้อย่างแรกว่า ทุกสิ่งที่เธอคิด พูด และทำ คือภาพสะท้อนสิ่งที่เธอได้ตัดสินใจเกี่ยวกับตัวเอง คือคำประกาศว่าเธอคือใคร คือการสรรสร้างจากการตัดสินใจว่าใครที่เธออยากเป็น ฉันพูดเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมา เพราะนี่คือเรื่องเดียวที่เธอกำลังทำอยู่ตอนนี้ คือสิ่งเดียวที่เธอเข้าไปข้องเกี่ยว ไม่มีอย่างอื่นนอกจากนี้ ไม่มีวาระอื่นอีกสำหรับวิญญาณ เธอกำลังพยายามเป็น และมีประสบการณ์ถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอ และสร้างตัวตนนั้นขึ้นมา เธอกำลังสร้างตัวเองขึ้นใหม่ในทุกปัจจุบันขณะ ภายใต้บริบทนั้น เมื่อเห็นคนที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบ หรือด้อยโอกาส คำถามแรกที่ต้องถามคือ ฉันเป็นใคร และใครที่ฉันเลือกเป็นในความสัมพันธ์ที่มีต่อเรื่องนี้ พูดอีกอย่างคือ คำถามแรก ไม่ว่าเธอเข้าไปเกี่ยวข้องกับใคร ในสถานการณ์ไหน ควรเป็นว่า ฉันต้องการอะไร เข้าใจตรงนี้ไหม คำถามแรกต้องเป็นข้อนี้เสมอ นั่นคือ ฉันต้องการอะไร ไม่ใช่คนอื่นต้องการอะไร จุดมุ่งหมายของความสัมพันธ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่เธอมีต่อทุกคน สถานที่ หรือสิ่งใด ไม่ใช่การหาว่า คนอื่นต้องการอะไร หรือมีความจำเป็นใด แต่เป็นว่า ตัวเธอต้องการ หรือปรารถนาสิ่งใดในตอนนี้เพื่อจะเติบโต และเพื่อจะเป็นคนที่เธออยากเป็น